ตัวเลขมหาเสน่ห์ โดยที่ไม่ต้องพึ่งมันพาย เพราะว่าสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ เพียงแค่คุณมีหมายเลขเหล่านี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ เลขที่พูดถึงนี้ได้แก่ 223 232 236 239 263 322 232 323 324 326 329 623 422 423 636 แต่ว่าเราก็ต้องระวังนะ เพราะว่าถ้าเลข 3 อยู่คู่กับเลข 1 เลข 4 หรือเลข 7 เลข 8 เช่น มีเลข 31 มีเลข 4 43 มีเลข 37 มีเลข 38 มีเลข 73 หรือ 83 จะทำให้เสน่ห์ของคุณลดลงทันที และเพื่อความสมบูรณ์แบบในตัวเลขมากขึ้น เราควรจะมีเลข 5 เพื่อเพิ่มสติปัญญา ให้คุณสมหวังมากยิ่งขึ้น นี่คือตัวเลข ซึ่งการร้อยเรียงระบบของตัวเลขสามารถพึ่งพาอาศัยหรือปรึกษาผู้พยากรณ์ได้